ท่านผู้ชมครับการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้มีโอกาสใช้ความรู้ด้านพลังงาน คิดแล้วก็ประดิษฐ์นวัตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน เป็นจุดประสงค์หลักในโครงการ PTT Youth Camp 2009 ครับ
PTT Youth Camp 2009 ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ เกิดจากการนำโครงการ 3 โครงการในอดีต ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Generation P Gassy Camp และโครงการคลังนักคิดสิ่งประดิษฐ์เพื่อชุมชน มารวมเป็นโครงการเดียวกัน เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนได้เรียนรู้ด้านพลังงาน พอได้ยินชื่อโครงการก็ถึงบางอ้อกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วโครงการนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีแรก น้องๆก็ให้ความสนใจส่งผลงานเข้ามาประกวดกัน 200 กว่าโครงการเลยนะครับ โอ้โห ผลงานมากมายอย่างนี้ กรรมการจะคัดเลือกยังไงล่ะครับเนี่ย
ครับเราก็แบ่งระดับการแข่งขันเป็น 3 ระดับด้วยกันนะครับเป็นระดับมัธยมต้น ระดับมัธยมปลายนะครับแล้วก็ระดับอุดมศึกษาครับ ก็จะมีแต่ละรุ่นก็ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเหลือ 3 ทีมสุดท้ายในแต่ละรุ่นครับ
ว้าว เรียกได้ว่าคัดเอาแต่คุณภาพจริงๆนะครับเนี่ย ส่วนเรื่องของเกณฑ์การตัดสิน เพียงแค่สิ่งประดิษฐ์นั้นต้องสร้างสรรค์แปลกใหม่ และอยู่บนพื้นฐานของการใช้พลังงานอย่างประหยัด แล้วก็มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชุมชนได้ อย่ารอช้าอยู่เลยครับ เราไปดูบรรยากาศผลการคัดเลือกรอบตัดสินกันดีกว่า
และผลงานที่ได้รับรางวัล กันทรลักษ์วิทยา โรงเรียน ดอยหลวงรัชมังคลาภิเษกครับยินดีด้วยครับ ลำปางเทคโนโลยีครับแลมเทคครับ ยินดีด้วยครับ แลมเทคนะครับหรือว่าลำปางเทคโนโลยีนะฮะ
ในที่สุดผลงานที่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็ได้รับรางวัลกันไปแล้วครับ เราไปถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่า ว่าพวกเขาจะดีใจกันแค่ไหน
รู้สึกดีใจมากๆเลยอะค่ะ มันเป็นแบบว่าเป็นความภูมิใจแบบว่าในตัวพวกเรามากเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ได้ฝึกฝนกันพยายามกันมากเลยอะค่ะ พวกเราก็ฝึกซ้อมกันทำการทดลองกันมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะ และทีนี้พอมาแข่งได้รางวัลอย่างงี้พวกเรามีกำลังใจมากเลยอะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้น ภาคภูมิใจ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ รอฟังผลตั้งหลายเดือนกว่าจะมาถึงขั้นนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นหายเหนื่อยที่ทำมาค่ะ
สำหรับน้องๆที่สนใจปีหน้า อย่าลืมนะครับ เพราะนอกจากจะได้คิดประดิษฐ์ชิ้นงานแล้ว ยังได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากนี้ น้องๆยังได้รู้จักการทำงานเป็นทีม รู้จักการแบ่งหน้าที่กันทำงาน ถือเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยล่ะครับ
เราต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ให้กับเยาวชนของเรานะครับ เราได้เชิญอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยหลาย ๆ แห่งนะครับ มาร่วมกันนะครับ ให้ความรู้เบื้องต้น ทางด้านวิทยาศาสตร์กับนักเรียนนะครับ รวมถึงการใช้พลังงานอย่างมีคุณค่าแล้วก็ประหยัดนะครับ ด้วยความรู้เหล่านี้เนี่ยน้องๆก็จะไปประดิษฐ์เป็นผลงานนะครับ ซึ่งเขาได้มีความคุ้นเคยในชุมชนของเขามานำมาต่อยอดและนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
การให้ความสำคัญในงานวิจัยและพัฒนาพลังงานทดแทน ก็เพื่อรองรับวิกฤตทางด้านพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และจะเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นไปอีก ถ้างานวิจัยหรือนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมา สามารถนำมาพัฒนาต่อยอด และก็ใช้งานได้จริงในชุมชน
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน